CoCo Ichibanya ร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ยอดขาย 20,000 ล้านบาท ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์ร้านอาหารในโลกนี้นะครับที่สามารถสร้างยอดขายได้มากกว่า 20,000 ล้านบาทด้วยเมนูเดียว เชื่อว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ออก แต่ถ้าเอ่ยถึงร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง CoCo Ichibanya เชื่อว่าหลายคนต้องร้องอ๋อ ความสำเร็จของ CoCo Ichibanya นั้นเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับว่าการโฟกัสและขายเพียงเมนูเดียวนั้นสามารถเติบโตได้ในระดับโลก หากมีโมเดลธุรกิจที่ชัดเจนบริหารธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ และเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างลึกซึ้งเรื่องราวของร้านอาหารแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCo Ichibanya น่าสนใจอย่างไร ทำไมในร้านมีเมนูหลักเพียงเมนูเดียว ทั้งนั้นที่สามารถสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นได้จากการขายหลายเมนู ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้นร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCo Ichibanya เรื่องราวชีวิตของคุณมุเนสุกุโทคุจิ ผู้ก่อตั้งร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCo Ichibanya ที่มีมากกว่า 1,450 สาขาทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศ เริ่มต้นจากการทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านเต้าหู้แห่งหนึ่งในสมัยที่ยังเรียนในชั้นมัธยมศึกษาในจังหวัดไอจิ ซึ่งต้องตื่นนอนตั้งแต่ตี 5ทุกวันนะครับเพื่อไปขึ้นรถไฟขบวนแรกให้ทัน หลังจากเรียนจบมัธยมปลายได้ไปสมัครงานที่บริษัทยาชิมะไคฮัตสุจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เห็นจากโฆษณาในหนังสือพิมพ์ โดยทำงานได้ 3 ปี ถัดมาในปี 1970 ได้ย้ายไปทำงานที่บริษัทไดวะ House Industry จำกัดสาขานาโกย่า ซึ่งก็เป็นบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เช่นกัน และที่บริษัทแห่งนี้นั้นทำให้คุณมูเนสุกุโทคุจิได้พบกับคุณนาโอมิเพื่อนร่วมงานในบริษัทต่อมาได้แต่งงานเป็นภรรยาคนปัจจุบัน 2 ปีหลังจากแต่งงานนะครับเขาและภรรยาได้ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมาทำงานอิสระที่บ้าน เปิดบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เป็นของตนเองในปี 1973 โดยที่ชั้นล่างของบ้านนั้นทำเป็นออฟฟิศแต่ธุรกิจนี้กลับไปไม่รอด จากภาวะเศรษฐกิจที่ในช่วงเวลานั้นไม่ค่อยดีนัก ในปีถัดมาคือปี 1974 ทั้งคู่ได้ตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เปิดร้านกาแฟเล็กๆนะครับในเมืองนาโกย่าชื่อแบ็คคัสมีบริการอาหารเช้า โดยในช่วงเวลานั้นยังไม่มีร้านกาแฟไหนที่เสิร์ฟอาหารเช้าควบคู่ไปด้วย จึงทำให้รับความนิยมจากลูกค้าอย่างรวดเร็ว มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รู้หรือไม่ครับว่าแต่เดิมร้านอาหารของทั้งคู่นั้นก็ขายเมนูหลากหลายทั่วไป แต่คุณมุเนสุกุโทคุจินั้นได้สำรวจยอดขายอย่างละเอียดจนค้นพบว่าเมนูที่ขายดีที่สุด 1 อย่างก็คือข้าวราดแกงกะหรี่ ซึ่งเป็นเพียงแค่เมนูรองเท่านั้น แต่กลับขายดีกว่าเมนูอื่นในร้าน ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าข้าวราดแกงกะหรี่นั้นเป็นเมนูที่ภรรยาเขาเป็นคนทำแม้ว่าจะใช้วัตถุดิบธรรมดา และก้อนกะหรี่สำเร็จรูปที่มีขายตามร้านทั่วไป แต่ลูกค้ากลับชอบทานมาก และทานซ้ำอย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นโอกาสคุณมุเนสุกิโทคุจิ จึงลองตระเวนไปชิมแกงกะหรี่ตามร้านดังๆ เพื่อศึกษารสชาติและค้นพบว่าแกงกะหรี่ของร้านต่างๆ นั้นก็อร่อยดี แต่รสชาติออกจะหวือหวาทานได้ไม่บ่อย ส่วนแกงกะหรี่ฝีมือภรรยาของเขานั้นอร่อยแบบทานได้เรื่อยๆ ทุกวันและอร่อยที่สุดสำหรับเขา เมื่อมั่นใจในเมนูยอดฮิตของร้านในปี 1978 ทั้งคู่จึงเดินหน้าตัดสินใจเปิดร้านขายข้าวแกงกะหรี่เพียงอย่างเดียว ที่นิชิบิวาจิมะโช นอกเมืองนากโกย่า พร้อมตั้งชื่อร้านว่า CoCo Ichibanya ซึ่งแปลว่าที่นี่อร่อยที่สุด จนได้รับความนิยมจากลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนต้องขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี 1988 หลังจากเปิดร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นโคโค่มาได้ 10 ปี ปรากฏว่าร้านเติบโตอย่างรวดเร็ว มีมากกว่า 500 สาขาในญี่ปุ่น และปี 2004 ขยายได้มากถึง 1,000 สาขา จุดเด่นของร้าน CoCo Ichibanya คือลูกค้าสามารถ custom เลือกเองได้ตั้งแต่ปริมาณข้าว ระดับความเผ็ด ชนิดของซอส ท็อปปิ้งต่างๆ กว่า 40 ชนิด ซึ่งการทำแกงกะหรี่ด้วยตัวเองนั้นถือเป็นการสร้างมูลค่าและประสบการณ์ให้กับลูกค้าทำให้ทางร้านนั้นสามารถตั้งราคาแกงกะหรี่ได้สูงขึ้นเล็กน้อย เฉลี่ยคือ 800-850 เยนสำหรับการขยายสาขาในต่างประเทศของร้านโคโค่นั้นนับตั้งแต่ปี 1994 ได้เปิดร้านสาขาแรกในต่างประเทศที่เกาะโอวาฮูในฮาวาย ต่อมาได้ขยายสาขาไปยังประเทศอื่นๆในเอเชีย ยุโรป อเมริกา เช่น จีน เกาหลีใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน อินเดีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ไทย อังกฤษ สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันร้านข้าวแกงกะหรี่โคโค่นั้นมีจำนวนมากกว่า 1,450 สาขาในญี่ปุ่นและต่างประเทศ เป็นแฟรนไชส์ร้านข้าวแกงกะหรี่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น กลยุทธ์ความสำเร็จ CoCo Ichibanya Key Success ความสำเร็จของร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแบรนด์นี้นั้นมี 3 ด้านคือลูกค้า พนักงาน และคู่ค้า ด้านลูกค้า ทั้งคุณมุเนสุกุโทคุจิและภรรยานั้นมักสอนพนักงานให้บริการลูกค้าอย่างจริงใจ และทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าร้านนั้น จงต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม ในช่วงเริ่มต้นทำร้านแกงกะหรี่ถึงแม้จะขายดีใน 2-3 วันแรกนะครับ แต่วันที่ 4 ปรากฏว่าไม่มีลูกค้าเลย ทั้งคู่ฟังเสียงลูกค้าจนทราบว่าลูกค้าบางคนบอกว่าแกงกะหรี่นั้นไม่ร้อน หรือไม่ก็ทอดเกรียมเกินไป และจากวันนั้นนะครับทั้งสองคนจึงออกแบบวิธีให้ได้รับฟังเสียงลูกค้าให้มากที่สุด โดยจะมีกระดาษชิ้นเล็กๆนะครับเหมือนไปรษณียบัตรเพื่อให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นเสนอแนะร้องเรียนปัญหาต่างๆ ส่งกลับมา และท่านสังเกตให้ดีครับผ่านมากว่า 50 ปี ปัจจุบันร้าน CoCo Ichibanya ทุกสาขาก็ยังมีกระดาษวางบนโต๊ะให้ลูกค้าได้แสดงความคิดเห็นกันอยู่ด้านพนักงาน มีข่าวที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกนะครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2024 นั้น เมื่อพนักงานพาร์ทไทม์สาวชาวญี่ปุ่น คุณริโนะโมโรซาวะอายุเพียง 22 ปี สามารถก้าวสู่ตำแหน่งประธานบริษัทในเครือ CoCo Ichibanya โดยรับตำแหน่ง CEO ของ Skyscraper บริษัทที่ทำหน้าที่บริหารร้าน CoCo Ichibanya 25 สาขาใน 9 ภูมิภาคทั่วประเทศญี่ปุ่น สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมองค์กรที่สร้างคนเก่งโดยที่ไม่สนอายุหรือประสบการณ์ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ โดยเฉพาะความท้าทายที่เธอต้องเจอในการเป็นผู้นำของพนักงานที่อายุมากกว่า รวมถึงการที่ผู้หญิงอยู่ในระดับบริหาร ท่ามกลางสังคมคนทำงานที่ผู้ชายเป็นใหญ่ในญี่ปุ่น ด้านคู่ค้าหรือพันธมิตร CoCo Ichibanya นั้นมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งโดยได้ขายหุ้นให้กับกลุ่มบริษัท House Food ผู้นำอันดับหนึ่งด้านวัตถุดิบเครื่องเทศสำหรับทำแกงกะหรี่โดยเฉพาะ ช่วยให้ซื้อวัตถุดิบได้ในราคาถูก สามารถบริหารจัดการต้นทุนให้ต่ำลงได้ ส่งผลให้มีเงินทุนสำหรับการขยายสาขาและพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้น เปลี่ยนพนักงานเป็นแฟรนไชส์ซี่เติบโตเร็วด้วยโมเดล Franchise ร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCo Ichibanya นั้นเริ่มขาย Franchise ในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 1990 โดยคุณมุเนสุกุโทคุจินั้นไม่เรียกเก็บค่า Franchise หรือเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย เพราะต้องการให้แฟรนไชส์ซีนั้นมีรายได้มีกำไรจริงๆ แต่แฟรนไชส์ซีนั้นจำเป็นต้องซื้อวัตถุดิบจากบริษัทแม่เท่านั้น พูดง่ายๆว่า CoCo Ichibanya เปิดขาย Franchise ในญี่ปุ่นและไปต่างประเทศด้วยระบบ Franchise โดยในญี่ปุ่นนั้นจะเน้นพนักงานของตัวเองที่มี passion อยากมีร้านโคโค่เป็นของตนเอง แต่มีเงื่อนไขคือต้องเป็นพนักงานบริษัท 2 ปีขึ้นไป หรือ 5 ปีจะดีที่สุดเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทำทุกอย่างเป็นตั้งแต่วิธีการทำแกงกะหรี่ความใส่ใจในลูกค้า ตลอดจนวิธีการบริหารจัดการพนักงาน และการดูแลร้านสาขา ฝึกอบรมจนเรียกได้ว่าสอนพนักงานให้ออกไปเป็นผู้บริหารได้อย่างแท้จริง โมเดลนี้เรียกว่า Bloom System เพื่อสะท้อนถึงความตั้งใจที่จะให้ผู้ซื้อ Franchise นั้นเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต CoCo Ichibanya ในไทย ในปี 2008 นั้นมีการนำเข้าสิทธิ์ Franchise ร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCo Ichibanya ของกลุ่มฟูจิกรุ๊ปมาเปิดตลาดในไทย ซึ่งสมัยนั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารฟูจิและร้านซูชิซูชิซึคิจิ โดยในปัจจุบันกลุ่มฟูจิกรุ๊ปนั้นได้ควบรวมเป็นบริษัทธนากรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นฟูจิ ร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCo Ichibanya ร้านอาหารชอบบรัสโซรีและโรงแรมธนาสปริงรีสอร์ท
ปัจจุบันร้านโคโค่มีจำนวน 46 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งในประเทศไทย บริษัทแม่ลงทุนเองทั้งหมด ไม่มีนโยบายขายแฟรนไชส์ให้กับนักลงทุนทั่วไป รายได้กลุ่มบริษัทธนากรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ปี 2563 รายได้ 1,541 ล้าน8แสนบาท กำไร 88 ล้าน3แสนบาท ปี 2564 รายได้ 1,303 ล้านบาท กำไร 26 ล้าน6แสนบาท ปี 2565 รายได้ 1,774 ล้าน5แสนบาท กำไร 133 ล้าน4แสนบาท ปี 2566 รายได้ 1,712 ล้านบาท กำไร 78 ล้าน3แสนบาท ปี 2567 รายได้ 1,584 ล้าน9แสนบาท กำไร 53 ล้าน6แสนบาท
CoCo Ichibanya เมนูเดียว ทรงพลัง ปังทั่วโลก หากเทียบกับเชนแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างแมคโดนัลด์นั้นที่มีเมนูหลากหลาย รองรับลูกค้าทุกเพศทุกวัย หรือ Starbucks ที่สร้างประสบการณ์ผ่านเครื่องดื่มพร้อมเมนูมากมาย แต่ CoCo Ichibanya นั้นกลับเลือกวิธีการที่ต่างออกไป นั่นคือการทำสิ่งเดียวให้ดีที่สุดและสร้างทางเลือกผ่านการปรับแต่งเมนูตามความชอบของลูกค้า แทนความหลากหลายของเมนูในร้าน สิ่งเหล่านี้คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าการโฟกัสไม่ได้แปลว่าจำกัด แต่เป็นการเจาะจงอย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การมีเมนูเดียวยังทำให้ร้านบริหารจัดการง่าย สต็อกวัตถุดิบน้อย ควบคุมคุณภาพได้ดี และสอนพนักงานได้เร็ว ส่งผลต่อความรวดเร็วในการให้บริการ ท้ายสุดนี้นะครับ หากเรามีธุรกิจของตัวเอง บางครั้งคำตอบอาจไม่ใช่การทำให้ครอบคลุมที่สุด แต่คือการทำให้ตรงใจลูกค้าที่สุด เหมือนกับที่ CoCo Ichibanya ทำได้ ด้วยข้าวแกงกะหรี่จานเดียว และเพื่อนๆพี่ๆล่ะครับ ที่เข้าร้าน CoCo Ichibanya มีประสบการณ์ในเรื่องของรสชาติงานบริการอย่างไรบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187